สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มางานอุปสมบทนะครับ พี่น้องงานบวชของ คุณนนท์นะฮะแดนเซอร์แสงทองฟินแลนด์น้องนนท์ของ ที เอฟ ซี รู้จักกันนะครับ พี่น้อง แดนเซอร์วงเข้านี่ล่ะเพิ่นบวชบัดนี้เพิ่นบวชเสร็จแล้วล่ะเพิ่นแห่พระพี่น้อง กำลังจะแห่พระอยู่ที่หมู่บ้าน บ้านโนนหาดนะครับ พี่น้อง กามื้อนี้ก็มาโปรยทานมาเฮ็ดบุญซอยพี่น้องมามาทำบุญรวมเพิ่นหมู่บ้านกับมาแล้วล่ะมาใส่ซองแล้ว แต่ว่าวันนี้ก็มาพร้อมทีมงานแสงทองฟินแลนด์ เอาโปรยทานเหมือนเดิมพี่น้อง ชุดเดิมชุดเดิม วันนี้เรามาทำบุญเพื่อจะถือเลขสาธุถือเลขเด้อแม่เด้อมือแรงซื้อเลขรถตู้แม่เคยซื้อปะ ซื้ออยู่แต่บ่ซื้อเนี่ยเตรียมตัวรอด เตรียมตัวรองให้โอ้ยเขามาซื้อน้ำกันมาสิบออกเด้อขอลอง
ซื้อแล้ว
ซุ่มนี่ซื้อน้ำกันไม่ค่อยออก แต่ว่าการจะถือ ให้โซ่อยู่ดอกเพราะว่าเขาใส่มาโดดแล้วไงมันไปแล้ว นี่รู้อยู่กับมาทีมงานกับมาพี่น้อง
อะไรสิ
ในกล้องเขา
จากวันเพ็ญ ของเป็นสีไอ้ขอฝากทางน้องฝากไว้ โปรดสงสารตาม และ ใจ ไอ้นี่จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหาให้สดใส ยันแต่น้องคนนี้บ่เห็นใจยินดีว่าไอ้อยากจน คนบ่ มี ไอ้จะหาเงินทองไปขอแต่งและน้องเมื่อได้พอจะไปขอ ขอให้น้องคนนี้ตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ ลงหักเมียเขา
เออลองไปโหลดส่งท้ายเพิ่นซะ เป็นดีหลายโพดเป็นดีอยู่ผู้เดียวนั่นล่ะ
ขอบคุณครับ
มันเป็นดีอยู่เพลงหนึงก็คือแสงตะเวนจ้าหั่นล่ะ
เอาเพลงเร็วซะไอ้มันสิเบิดเวลาแล้ว ลงหาตามก่อนถึงหูมาก่อนว่าเจ้ามีผัวตัดติดปัจจัยหากจนเมามัวอยากถอนตัวคือสิบ่ทัน ผู้สาวมีผัวเดี๋ยวเบิ่งมุมได้ก็สวยหน้าบันหัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่นเมื่อจันจัน สุดสายตามา มาลามาพี่
โอ้ย
อย่าเข้าไปหา
ไอ้ไรยังรวมยังไงแม่กระตรงกันโลก
ส่วนเขานา ว่าเฮามันสัวย่านถึงลูกเป็นของผู้เป็นผัวลูกตาคือสัวคือคิดเอาไว้ หากบอกตาบอกไม่เป็นเพียงหา
โอ้ยได้ยิน
หาใจหายได้กฎหมายทางออก บ่มีข้อใดเป็นโซ่ทางใจบ่ผิดดอกนา ลงหักเมียเขา กันเมากะยานคนไหน จำต้องเกินกินนอนความเหงามันย้ำคือทอ เพียงไร สิพาสา เลี้ยงลูกเต้า
มาเดี๋ยวหกสิบบาทอยู่นี่
ช่วยเจ้า ให้สร้างน้องเป็นแม่อายจะสิเบา เรื่องอดีตอายบอกเคยบอกที่ที่หาเอา
โอเคนะครับพี่น้อง